เดี๋ยวนี้จ่อยจนบ่มีแห้งขึ้นรถแล้วได้ซุกเอา
อืม ได้สู้เอาโอ้ บัดนี้งัว
<laughs> ลูกนี่จ่อยแห้งอีหลี
ครับบัดนี้งัวจ่อยๆแบบนี้เฮาเอามาเลี้ยงจั่งใดให้มันอ้วนครับบัดนี้
ก็พวกนี้เขาจะเลี้ยงเขาดีแน่ครับก็คือ ลงยาว พยาธินอกใน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ฉีดบำรุงนี่จะให้อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยครับ
อืม อาทิตย์เว้นอาทิตย์
แม่นครับเพราะว่าเขาจ่อยแห้งครับบ่ซั่นมันจะล่มครับ
อ๋อ ครับตัวนี้เป็นเคล็ดลับด้วยล่ะ
ครับ
เป็นเคล็ดลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาต้องรู้วิธีการเอางัวจอยมาเฮ็ดให้อ้วนนะครับโดยการให้จั่งใดแน่นะครับแต่ว่าของฮ้อยลิตรนี่คือฮ้อยลิตรเฮ็ดโดยตนเองแม่นบ่
เฮ็ดตนเองครับ
นะครับก็เลย
มันจะลดต้นทุนเฮา
ลดต้นทุนลดประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเคล็ดลับตัวนี้นะครับว่าฮ้อยลิตรเพิ่นได้งัวแม่ลูกแบบจ่อยๆมาแล้วเพิ่นเฮ็ดจั่งใดงัวเพิ่นจั่งอ้วนจั่งงาม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมฮ้อยลิตรอีกเทื่อนึงนะครับหลายๆคนเป็นกังวลนะครับช่วงนี้ราคาลงนะครับราคางัวลงเฮ็ดจังไดดีนะครับสิเลี้ยงหรือสิขายนะครับเฮ็ดจังไดจังสิได้กำไรซื้องัวแนวใดจังสิได้กำไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับฮ้อยลิตรนำกันไปกันเลยครับ
เกรียงศักดิ์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้า หญ้ารูซี่ กินนีสีม่วง กินนีมอมบาซา กินนีมูนริเวอร์ ถั่วฮามาตา สนใจติดต่อโทร 080 088 7389
เจ้าคิดว่าจังไหนเอาไปจังไหนเอาไปจังไหน ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมหอยฤทธิ์น้องแคนครับ
ครับมื้อนี้นะ
อำเภอเมืองศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ
ครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมฮ้อยลิตรอีกเทื่อนึงจริงๆเพิ่นก็เคยออกคลิปกับช่องบาลูซีเกตไปแล้วนะครับมื้อนี้นะครับพาพ่อพี่น้องมาถามสำหรับการเลี้ยงงัวซุมื้อนี้เป็นจังไดครับเขาคือว่าราคามัน ซอบๆลงมันราคามันบ่ค่อยดีแหม
อ๋อแมนแมนครับแมน
ครับ
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงงัวครับตอนนี้นาจับครับ
อ๋อ
งัวโค้งงัวบ้านเฮา เริ่มจะเป็นงัวขังคอก จะมีโค้งจะมีสรีระแบบ
อืม
เนื้อบ่ค่อยมีนะส่วนมากจะเป็น งัวแม่ลูกอย่างเงี้ยครับจะเป็นงัวที่แบบว่าโค้งๆราคาเขาก็สามารถ
ครับ
ต่อรองกันได้หลายครับ
อ๋อ
ถือว่าถูกแล้วไป
ครับ ถือว่าฮ้อยนี่แนะนำซื้อเลยแม่นบ่
แม่นครับแม่น
สำหรับมือใหม่ต้องการเลี้ยงงัว
แม่นครับ
นะครับเป็นช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสทองเลยล่ะ
เป็นช่วงนี้ครับช่วงโอกาสครับ
ช่วงโอกาสทองของคนเลี้ยงงัว
ครับ ช่วงนี้คนขายหลายคนซื้อหน่อยครับ
อื
สำหรับคนที่จะเลี้ยงแนะนำเป็นช่วงนี้ครับ
ถือว่าถือได้ซื้อถือกว่าช่วงที่ก่อนๆมา
แม่นครับถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อข้อดีสำหรับการซื้องัวช่วงนี้
ก็ มันก็จะข้อดีคือมันต่อได้หลายเอาง่ายๆ
มันต่อได้หลาย
แม่น
คือปกตินั่นปกติช่วงปกติเขาอาจจะซื้อได้เอาอย่างแม่ลูกอันยกตัวอย่างแม่ลูกตัวนี้
ครับ
ฮ้อยซื้อมาจากบาทนี่
ตัวนี้แม่ลูกซื้อมา20,000 กว่าบาทครับ20,000 กว่าบาทนี่ลูกกับตัวแม่งัวกับลูกแรกตัวนี้ไปเห็นตั้งแต่แม่เพิ่นท้องอยู่พุ่น
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อคันเป็นช่วงปกติได้บ่ราคานี่
บ่ได้ครับก็จะได้29 30,000ความครับตัวนี้เป็นแม่ลูกแม่ก็จะได้เพิ่นจะได้เป็นสามแม่ตัวนี้ลูกเพิ่นเป็นชาโลเล่
อ๋อคันเป็นช่วงปกตินี่จะซื้อบ่ได้นะราคานี่
ซื้อบ่ได้ครับถ้าบ่ได้ราคาเพิ่นเพิ่นก็บ่ขายก็เป็นงัวช่วงนั้นมันก็จะเป็น
อ๋อ
มีหม่องล่ามมีหม่องผูกครับมันก็จะบ่ค่อยขายให้เฮาเพราะว่าบ่ได้ราคาก็บ่ขายเพิ่น
อ๋อ ครับ อันนี้ก็คือช่วงนี้ฮ้อยลิตรสามารถซื้อได้ในราคา20,000 หน่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกแม่นะครับ
แม่ลูกแม่
โอ้ยตัวนี้ก็คือกะเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แม่นครับเปรียบเทียบเบิ่งครับ
นะครับคันช่วงปกติเนี่ยคือซื้อบ่ได้แน่นอน
ซื้อบ่ได้ครับ
อ๋อ นี่คือฮ้อยลิตรว่าเป็นโอกาสทองสำหรับพ่อแม่พี่น้องในการซื้องัว เข้าเลี้ยงช่วงนี้นะครับ จริงๆก็แนะนำบ่แม่นว่าถ้าซื้อแต่งัวช่วงมีงัวมีราคาเนาะ
แม่นครับแม่น
คันงัวลงมันเป็นจั่งใด
งัวลงนี่มีแต่ผู้อยากขายครับ
<laughs> แม่นครับ
งัวลงมีแต่ผู้อยากขายเพิ่นงัวขึ้นมีแต่ผู้อยากซื้อ
มีแต่ผู้อยากซื้อเทศ
มีแต่ซื้อก็เลยซื้อแข่งกันก็เลยเป็นการแข่งราคากัน
อืม ครับผม
ครับถ้าเป็นงัวลงก็ ผู้นั้นก็ขายได้ถูกผู้นี้ก็จะขายก็ขายก็ต้องจำเป็นต้องถูกลงอีกครับ
อ๋อครับหลายๆคนมือใหม่เริ่มต้นของการซื้องัวเนี่ย ฮ้อยลิตรแนะนำจั่งใดประสบการณ์ของเจ้าของเลยการซื้องัวจั่งใดจั่งสิได้กำไรงัวอ้วนหรืองัวจ่อย
เป็นงัวจอยครับ
เป็นงัวจ่อย
งัวจอยก็ต้องเบิ่งที่มาเพิ่นแหน่ว่าจอยญ้อนขาดหญ้าขาดอาหารหรือว่าจอยญ้อนโรคครับ
อ๋อ
แต่ถ้าจอยตามบ้านจอยแบบนี้สิก็คือจอยบ่ได้กินแหล้วครับจอยหญ้าบ่มีให้กินงัวขังคอก
ครับ อืม
ซื้อแบบนี้จะได้กำไรครับ
ครับ
ก็จะมีโคมเป็นตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ฝั่งพุ่นครับจะมีเบิ่ง
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งโคมเป็นตัวอย่างสำหรับฮ้อยลิตรนะครับเพิ่นแนะนำวิธีการซื้อครับนะครับ
ครับผมต่อนี้ครับจะเป็นตัวอย่าง ของงัวจอยครับ
อืม ครับ
ตัวนี้ซื้อตอน2 ปีที่แล้วครับตัวนี้จอยแห้งแม่นี่เคยออกคลิปอยู่
โอ้ ครับผม
ตัวนี้ แม่ลูกซื้อ28,000ครับ
แม่กับลูกซื้อ
ครับ
28,000นะครับลูกเพิ่นนี่ตัวน้อยๆนี่บ่หรือว่าตัวใด 28,000
28,000ก็เอา อ๋อลูกเพิ่นขายไปแล้วครับ
อ๋อขายไปแล้ว
ขายลูกได้26,000
ขายลูกได้26,000
แม่นครับก็ได้แม่เพิ่น
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เพิ่นก็มาได้ผสมอยู่นี่ตัวนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นลูกมิสเตอร์โจโฉครับตัวนี้เป็นชาโลเล่
ครับ เป็นชาโลเล่
ครับ เพื่อนนี่ก็ได้13 เดือนเพิ่นก็ได้ผสมแล้ว
อ๋อเพราะว่างัวเล่มันผสมไว้เนาะ
แม่นงัวเล่ผสมเร็วครับตัวนี้สมพอภาโก
นะครับ 13 เดือนนะครับเพิ่นซื้อ
3 เดือนครับตัวนี้ย่างนะ
ครับเพิ่นซื้อ28,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกขายไป26,000เหลือแม่อยู่2,000นะครับแล้วก็ มาผสมก็จะได้ลูกของโจโฉนะครับเป็นตัวแม่นี่คือลูกเพิ่นมาขอดอยู่นี่นะครับ
แล้วก็เพิ่นได้ลูกอีกตัวหนึง
อ่า ครับ นี่ก็คือลูกเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ผสมเป็นบามันเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นลูกบ้ามันครับ
ผสมบามันนะครับเป็นตัว
กำลังได้ 2 อาทิตย์ครับตัวนี้แม่
แม่อีกโอ้
ครับ นี่คือชื่อว่าหนาฝนนะครับ
สุด ครับ
หนาฝนทุจอยตัวนี้จอยถึงจอยจอยแห้งน้ำตัวนี้
อืม จอยจนเขาขายโคม28,000พุ่นละเนาะ
แม่นครับจอยจอยแห้งอีหลีครับบ่ได้ว่าแบบนี้สิ
อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นเปรียบเทียบตัวอย่างก็จะประมาณนี้ครับ
อ๋อ
นี่ประมาณโคมนี่ก็20,000หน่อยๆคือกัน
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่ลูกของหอยเลียดเพิ่นซื้อมา20,000 หน่อยๆนะครับ
แม่ลูกครับ ครับ ครับนี่20,000หน่อยๆครับลูกตัวแม่งวดลูกแรกครับ
ลูก ลูกตัวแม่งัวลูกแรกนะครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นเล่ตัวนี้จ้อยจนบ่มีแห้งขึ้นรถแล้วได้ซุกเอา
อืม ได้สู้เอาโอ้บัดนี้งัว
<laughs> ลูกนี่จ้อยแห้งอีหลี
ครับบัดนี้งัวจอยๆแบบนี้เฮาเอามาเลี้ยงจังได๋ให้มันอ้วนครับบัดนี้
ก็พวกนี้เขาจะเลี้ยงเขาดีแน่ครับก็คือ ลงยาว พยาธินอกใน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ฉีดบำรุ
อืม
งนี่จะให้อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยครับ
อาทิตย์เป็นอาทิตย์
แม่นครับเพราะว่าเขาจอยแห้งครับบ่ซั่นมันจะล่มครับ
อ๋อ ครับตัวนี้เป็นเคล็ดลับด้วยล่ะ
ครับ
เป็นเคล็ดลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาต้องรู้วิธีการเอางัวจอยมาเฮ็ดให้อ้วนนะครับโดยการให้จังไดแน่นะครับแต่ว่าของหอยลิตนี่คือหอยลิตเฮ็ดโดยตนเองแม่นบ่
ครับ เฮ็ดตนเองครับ
นะครับก็เลย
ก็จะลดต้นทุนเฮา
ลดต้นทุนลดประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเคล็ดลับตัวนี้นะครับว่าหอยลิตเพิ่นได้งัวแม่ลูกแบบจอยๆมาแล้วเพิ่นเฮ็ดจังไดงัวเพิ่นจังอ้วนจังงามนะครับเอาเดี๋ยวเว้าต่อก่อนนิดนึง
ครับ
คันงัวตัวนี้นะครับโคมเนี่ยสมมุติว่าเพิ่นอ้วนเนี่ยราคาเพิ่นสิอยู่ประมาณเท่าใด
ตัวนี้โคมนี่ถ้าอ้วนก็จะอยู่ที่36,000ถึง37,000ครับ
36,000หรือ 37,000
ตัวนี้แม่ยังบ่ผสมครับตัวนี้ผมตั้งไว้อยู่ประมาณ เดือนครึ่งจะผสมแม่ ถ้าแม่ท้องแล้วเขาก็จะอัพราคาขึ้นอีก
อ๋อ ครับแต่ว่าตอนนี้เขาซื้อมาเท่าใดก็20,000เท่าใด
ตัวนี้ซื้อมาสองหน่อยๆครับ
สองหน่อยๆนะครับ
แม่น
สองหน่อยๆนะครับแต่ว่าคันอ้วนขึ้นมานะครับ
สองหน่อยๆครับ ครับ ผู้ใดมักก็มาเบิ่งเอาได้นะขอ
งัว งัวโคมนี่เพิ่นว่าราคาจะอยู่35,000 36,000นะครับงัวโคม
ครับตัวนี้แม่เพิ่นสูงอยู่130บวก
อืม
ตัวยาวครับเป็นลูกแรกนำ
ครับ ครับเดี๋ยว
มันสด
จากนั้นเขาเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ
เบิ่งก่อนนะครับว่าเคล็ดลับการให้ยานะครับมื้อนี้ หอยลิดบ่มีปิดบังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สำหรับงัวที่เฮาซื้อมาจอยๆนะครับเนาะ ก็เป็นพวกจอย งัวจอยจะอาหารการกินเขาจะกินบ่ดีปานใด
ครับ
เฮาก็จะมาเน้นให้พวกเขาพยาธิก่อนอันดับแรกขาดบ่ได้
ครับ
ก็ลงพยาธิแล้วก็ บำรุงครับ ตัวนี้สองปัง ก็แล้วก็จะเป็นตัวนี้ในอาทิตย์ถัดไปครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวก AD ซิลิเนียมครับ
อืมหลักๆกันประมาณนี้เนาะ
แม่นครับหลักๆก็จะใส่อยู่อีกอย่างหนึ่งคือ พยาธิภายในครับ
ครับ
เป็นเม็ด
เป็นแบบเม็ด
ตัวนี้มันจะเม็ดครับเป็นแบบเม็ด
อ๋อเป็นแบบเม็ดนะครับเดี๋ยวทวนให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับที่เพิ่นใส่อยู่ก็จะเป็น
ไอเวอร์แม็กครับ
ไอเวอร์แม็กเอฟนะครับ
ขาพยาธิภายนอกครับ
ภายนอกภายในหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแล้วก็จะมี
ครับ ก็
เป็น ส่วนบำรุงเนาะ
บำรุง ครับบำรุง
บำรุงมันก็จะใส่เป็น2อย่างคู่กันนะครับจะเป็นไคโตซานกับไบโอคาทาลีนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่นใส่ในอาทิตย์ถัดไปนะครับก็คือบ่ได้ฉีดพร้อมกันนะครับแต่ว่าใส่ฉีดก็จะเป็นพวก
ครับ
AD ซิลิเนียมนะครับเกี่ยวกับบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับอันนี้ก็คือ
ครับ ตัวนี้จะใส่คู่กันจะใส่คู่คาโตซานก็ได้ หรือจะใส่คู่
อ๋อ คู่ไบโอก็ได้
ไบโอก็ได้ครับที่ถัดไป
อ๋ออาทิตย์ถัดไปนะครับใส่สองอย่างนี่คู่กันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็จะเป็น
ครับ
พยาธิภายในที่เป็นแบบเม็ดเนาะ
แม่นครับเป็นแบบเม็ด
เป็นแบบเม็ดนะครับที่เป็น
คือจะเฮ็ดลงพยาธิหรือว่าบำรุงก็เฮ็ดชุดใหญ่เลยรอบแรก ในรอบแรกเขาจะเฮ็ดพยาธินอกใน
อ๋อ ครับ
แล้วก็บำรุง
อืม
ในอาทิตย์แรกครับ
ครับ
แล้วก็อาทิตย์ต่อไปเขาจะเฮ็ดแต่ บำรุงแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์
อืม
ถ้าเขาอ้วนเขาก็จะมีการกลับสัตว์
ครับ
ถ้าเขาได้ผสมตัวนั้นคือกำไรของเราคนเลี้ยงครับ
อ๋อ
นี่ของคือเทคนิค เล็กๆน้อยๆของงัว ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำเนาะ
ครับต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำแต่ว่ากำไรบ่ได้ต่ำๆนะครับ
กำไรผมก็ บ่ว่าบ่น้อยหนางัวเงินแสนคือกันครับ
อืม
คืองัวเงินแสนเขาซื้อสูงแล้วเขาจะกำไรมันจะได้ไปต่อได้น้อยแห้งแล้วครับ
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เขาเงินหน่อย แต่ถ้าเขาซื้อแสนทำเงินแสนนั่นมันจะได้หลายโค้มขึ้น
ครับ
กำไรก็จะบ่ต้อง จะต่างกันครับ
เออ
<laughs> กับต้นทุนสูงตัวนี้คือรากหญ้าต้นทุนต่ำครับ
ก็ ครับเป็นเคล็ดลับในการซื้องัว
ครับ
เม็ดจะเฮ็ดจั่งใดจะให้ได้กำไรหลาย
แม่นครับแม่น
ครับตัวนี้ก็คือซื้องัวจอยนะครับแฮ่งเป็นแม่ลูก
ถือว่าจอยเป็นแม่ลูกแห่งดี
เป็นแม่ลูกแฮ่งดีเนาะ
ดีแห้งครับแม่ลูก
เป็นแม่ลูกแฮ่งดีนะครับตอบโจทย์เลยล่ะนะครับนี่คือวิธีการก็อย่างที่ได้เบิ่งโคมบังหัน
แม่น ครับ
นะครับโคมบังหัน
ครับ
ซื้อมา28,000ที่เบิ่งส่วนนะครับเบิ่งซื้อ
แม่น เอาขึ้นรถจนไทบ้านเขาหัวเราะจอยก็จอยโพดเขาว่าดากแห้ลมปิดลิ
โอ
ตอนนั้นจ่อยอีหลีครับตอนนั้นแต่ว่าคันมาอยู่นำเฮามันบ่จ่อยแบบนั้นแล้ว
ครับ บัดนี้มา ครับบัดนี้มาเลี้ยงจักเดือนจังได้ขายลูกเพิ่นไป20,000 26,000แหม
เลี้ยง5 เดือนจะเข้า6 เดือนครับ
อ๋อก็ขายแต่ลูกเพิ่นออก 26,000 แม่ก็ผสมเรียบร้อย
ขายแต่ลูกเพิ่นออกครับ แม่ก็ผสมครับ
ครับทุกมื้อนี่จากเงิน28,000นี่เป็นเงินเป็นแสนแล้วเดะ แม่นบ่
ประมาณนั้นครับคือ
ประมาณ
แม่นครับมันจะติดมือผมอยู่สองโคมครับ
อื
ก็งัว
ม
ก็ สองตัวนี่จะต้นทุนอยู่บ่ถึงหมื่นครับ
ครับ
เป็นแม่งัวทั้งสองตัวก็จะมาออกลูกอยู่นี่นี่ล่ะลูกเพิ่นแดงๆนะครับ
ครับ อืม
ก็เพิ่นก็ได้ลูกแม่ก็ท้องอีกแล้ว
ครับ ตัวนี้ก็เคล็ดลับหมู่นี้ล่ะ
แม่นครับเคล็ดลับเราจะ มองแบบต่ำไว้ก่อนซื้อตามทุนน้อยครับ
ครับ
สำหรับคนทุนน้อยตัวนี้คือ
สำหรับคนทุนน้อย
คนทุนน้อยอีหลีครับ
ครับ คันแนะนำมือใหม่ แนะนำมือใหม่นี่สิแนะนำจั่งใดช่วงนี้หลายๆคน คิดบ่อยากที่จะมาเลี้ยงงัวแหม
คือช่วงนี้ หลายคนที่ย้านคืองัวมันบ่เป็นราคา
ครับ
เคยซื้อ งามๆมาแล้วมาเลี้ยงแล้วมันขายได้ถูก
อืม
เลี้ยงโดนแต่ว่าก็ได้น้อยกว่าเจ้าของซื้อมาอีก
ครับ
เพราะว่า ก็เฮ็ดให้คนใจออก
ครับผม
เพราะว่ามันบ่มีกำไร
ครับ
เพราะว่าซื้องัวอ้วนมาจ่อย
อ๋อแม่น
ครับแต่สำหรับของผมไปซื้องัวจ่อยไปอ้วน
ๆซื้อมาจ่อยมา
แล้วก็มีลูกมีเต้า
ครับ
บางคนจะซื้ออ้วนมาแต่ว่าบ่ได้ลูกได้เต้าเลี้ยง2 ปียังได้แต่มันตัวเดียวตอนนั้นขาดทุนแน่นอนครับ
อืมอืม
ซื้อ 70,000 80,000ได้แต่ได้เลี้ยงแต่มันตัวเดียว
ครับก็บ่เป็นไปเป็นมา
บ่เป็นไปเป็นมาครับ
อ๋ออันนี้นะครับเพิ่นว่า ให้ซื้องัวจ่อยนะครับ
ครับ
ถูกเท่าใดแม่นดีก็แสดงว่าช่วงนี้เนาะเหมาะแก่การ
ช่วงนี้เหมาะครับสำหรับคนที่จะซื้องัวเลี้ยง
ครับ
ให้ซื้อช่วงนี้แหละครับ
อืม
ซื้อช่วงนี้
อย่าไปซื้อช่วงมันแพงเถาะ
อย่าไปซื้อช่วงมันแพงมันจะเป็นการซื้อแข่งกันครับ
อ๋อคันซื้อต้องช่วงเป็นแพงนี่คิดว่าเจ้าของซื้อแพงแล้ว
แพง
มันสิขายแพงกว่านี้ไปได้อีกบ่
ไปบ่ได้หรอกครับ
อ๋อแม่นบ่คัน
เพราะว่าเราซื้อเราว่าเราเห็นเขาซื้อว่ามันงาม
ครับ ครับ
ว่าได้ราคา เราก็ว่าราคานี้พอซื้อเราซื้อมาไว้ ก็เราไปซื้อยามเขาขายออกครับ
อืม
คันเราซื้อยามนี้ เราจะได้เปรียบ
ครับซื้อยามงัวถูกนี่แหละ
เราจะได้เปรียบ ซื้อยามงัวถูกครับ
ครับถูกเท่าใดแม่นดี
ถูกเท่าใดแม่นดี
โอ้อยากให้ถูกหลายกว่านี้เด้สิเป็นกวดซื้อแม่นบ่
แม่นครับสิซื้อเอามาไว้หลาย
อ๋ออันนี้ก็คือมันจริงๆเราคนที่เคยเลี้ยงเนี่ยจะคิดคนละอย่างกับมือใหม่แม่นบ่
แม่นแม่น
อาเนาะคันอย่างฮ้อยลิตรนี่คือถูกเท่าใดแม่นดี
แม่น ถูกเท่าใดแม่นดี
เออถูกปานใดแม่นดีสิซื้อเก็บไว้
สิซื้อเก็บไว้ครับ
อ๋ออันนั้นคือ
มันก็ออกลูกออกเต้า
ครับ
ได้ลูกได้เต้าแม่นค่าโตมัน บ่แพงแต่ลูกเต้ามันก็มีค่ามีราคาขึ้นครับ
อืมแม่นๆๆจั่งใดมันก็ต้องเกินทุนเก่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
แม่น ก็อย่างตัวที่เห็นนี่ละนี่
ครับ
อย่างว่าแม่เพิ่นถูก เราก็เลี้ยงไว้ซั่นมันก็ได้ใหญ่มานี่9
โอ้
เดือน10 เดือน
ครับ
ขายมันก็มีราคาครับ
มันก็มีราคาแม่นบ่
แม่นแม่ก็ยังคือเก่า
ครับจากซื้อแม่เดียวมาเนาะ
ซื้อแม่เดียว
จากซื้อแม่เดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็ออกลูกออกมาเป็นตัวผู้อย่างรอนะครับตัวนี้
ครับตัวนี้เพิ่นได้10
นะครับ
เดือนแล้วครับ
อืม อันนี้คือวิธีการเลือกซื้องัวนะครับแต่ว่าฮ้อยฤทธิ์เพิ่นให้ความรู้หลากหลายนะครับมื้อนี้นะครับไผที่ว่าคิดว่างัวบ่เป็นตาซื้อนะครับฮ้อยฤทธิ์ว่า ช่วงนี้คือช่วงที่ควรซื้อที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่งัวมันกำลังเริ่มลงราคานะครับให้ซื้อเก็บไว้เลี้ยงนะครับเก็บไว้มือใหม่นี่ต้องควรซื้อเอาฝากพ่อแม่พี่น้องเนี่ย คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมคอกฮ้อยฤทธิ์
ก็ข้องนี้ก็ ต้อนรับครับแล้วก็ให้คำแนะนำพ่อแม่พี่น้องที่ผู้อยากได้งัวเลี้ยง
ครับ
ให้คำปรึกษาได้ครับ
ให้คำปรึกษา
แม่นบ่ซื้อก็แวะเข้ามาหามาเล่นนำก็ได้ครับ
ครับเอาพิกัด
พิกัดกับบ้านหนองแคนครับหมู่5ตำบลซ้ำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัดศรีสะเกษฝากเบอร์ครับ
เบอร์ก็0 0 8 9
ครับ
5 8 4
ครับ
0 2 6 6ครับ
ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณฮ้อยฤทธิ์นะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมนะครับแล้วก็มาลวงเคล็ดลับวิธีการซื้องัวจริงๆฮ้อยฤทธิ์เพิ่นซื้องัวได้ดีบ่แม่นว่าหยังนะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อแต่ของห่างๆแล้วก็มาเฮ็ดให้มันอ้วนมันงามนะครับสร้างกำไรให้เพิ่นมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับฮ้อยฤทธิ์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับฮ้อยฤทธิ์นะครับก็จะได้เห็นว่าการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับเพิ่นว่าถูกเท่าใดแม่นดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าสิเก็บงัวเข้าเลี้ยงมากที่สุดนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นช่วงที่ราคางัวบ่แพงนะครับแล้วก็งัวเพิ่นแนะนำพ่อแม่พี่น้องมือใหม่นี่เป็นงัวแบบกลางๆนะครับราคาถูกๆนะครับอย่างของเพิ่นนี่เพิ่นซื้อมาแม่ลูกนะครับแม่ละ 20,000 กว่านะครับพอเลี้ยงอ้วนนะครับเป็นกำไรนะครับกำไรตัวหนึ่งโคมหนึ่งก็ขึ้นหลักหมื่นเลยนะครับเพราะว่าขายมีแต่ 30,000 กว่า 40,000 เพิ่นว่านะครับในภาวะที่อ้วนแล้วหรือว่าพอมาอยู่นำเฮาผสมแม่ท้องอีกนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้คือเคล็ดลับวิธีการนะครับเพิ่นว่าบ่ต้องห่วงนะครับถูกเท่าใดแม่นดีแม่นให้ซื้อเก็บไว้สำหรับมือใหม่นะครับเป็นข้อดีอย่างมากๆเลยนะครับดีกว่าเฮาจะไปซื้องัวแพงนะครับอันนี้คือข้อแนะนำคันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับอยากศึกษาดูงานหรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้มื้อนี้นะครับผมบารุชิเกตครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดี จั่งใดผู้สาวว่าเราเลี้ยงดีนะเราให้หัวอาหารให้จั่งซี้ มันยังจ่อยคือเก่ามันบ่แม่นว่าจ่อยแรงดอกแต่ ในระดับมันบ่เป็นหมูอะนะ